สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมพามาดูต้นดอกมากาเร็ตนะคะ ที่ปลูกเอาไว้หลังบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ แม่ไหมย้าย ย้ายปลูกเนี่ยประมาณห้าครั้งแล้วนะคะ ย้ายไปย้ายมา จนกระทั่งมาลงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงเนี้ยเขาเกิดแบบสวยงามมาก แล้วก็ขยายดีมากๆเลย ตอนแรกแม่ไหมได้มานิดเดียวเองนะคะ รู้สึกจะได้มาน้อยมากๆ แล้วก็คือเนื่องจากว่าเราย้ายบ่อยเนาะห้าครั้ง ย้ายแต่ละครั้งก็ต้องปลูกห่างกันนะคะ ก็เลยทำให้แม่ไหมได้ขยายต้นมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เลยเอากลับมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะขยายออกแล้วก็จะปลูกบริเวณนี้ละค่ะ ปลูกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าดอกเขาสวยนะคะ แล้วก็ทนมากๆเลยนะคะ ออกดอกตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ปลูกทานตะวันไว้ด้วยค่ะ ต้นนี้ก็กำลังจะออกดอกเป็นดอกนะคะ ส่วนด้านหลังก็เริ่มบานแล้ว ปลูกไว้ด้วยกันค่ะ มุมนี้ก็กะจะให้มีดอกไม้สวยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทานตะวันค่ะ กำลังบานนะคะ ยังคิดอยู่เลยว่าเมล็ดจะเอาไปไว้ที่ไหนนะคะ เนี่ยก็เลยกะว่า จะเอาไว้ให้ไก่กิน
แล้วก็จะเก็บไว้ปลูกนะคะ ในที่ไร่นะคะ สักเล็กน้อย นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ตอนนี้ดอกไม้ที่บ้านกำลังเบ่งบาน วันนี้นะคะ แม่ไหมก็จะพามาทำสูตรง่ายๆ ในการบำรุงต้นดอกมะกะเร็ดนะคะ ในช่วงที่เขากำลังเป็นดอกอย่างนี้นะคะ เขาต้องการอ่าสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นเขาอย่างมากเลยนะคะ จะได้ออกดอกสวยๆ แล้วก็ดอกก็จำนวนมาก ทั้งสวยทั้งทนด้วย เดี๋ยวไปดูสูตรง่ายๆกันในวันนี้เลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์สำหรับวันนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆ อันนี้เป็นฮอร์โมนไข่นะคะ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตช่วงออกดอกออกผลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ นี่ก็ช่วยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า สามลิตรนะคะ แม่ไหมก็จะเขย่าฮอร์โมนไข่ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาได้เข้ากันดีขึ้น แล้วก็จะใส่ฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อนโต๊ะ ฮอร์โมนไข่เนี้ยทำเก็บไว้เลยนะคะ เพียงแค่ขวดนี้นะคะ ก็สามารถอยู่ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะแม่ไหมก็จะใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะคะ ช่วยเร่งรากเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ก็จะใส่ไปหนึ่งฝานะคะ ช่วยให้ดอกมากาเร็ตเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นนะคะ จากนั้นก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปราดรดที่ต้นมากาเร็ตได้เลยค่ะ แม่ไหมก็จะใช้สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ